ชัดแล้วไปดูไบ ทักษิณยันตั้งใจไปสิงคโปร์ตรวจสุขภาพ แต่โดนตม.ทวงเวลาทำบินลงสิงคโปร์ไม่ทัน ตัดสินใจไปหาหมอกระดูกที่ดูไบแทน บอกกลับไทยไม่เกิน แปด กย ยืนยันตั้งใจไปฟังคำตัดสินศาลด้วยตัวเอง เก้า กย นี้ กรณีนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ปรากฏตัวที่ เอ็ม เจ็ด ดอนเมือง จะเดินทางออกนอกประเทศ โดยมีปลายทางที่สิงคโปร์ แต่ต่อมามีรายงานว่าเครื่องบินลำดังกล่าว ลงจอดที่ประเทศดูไบนั้น เมื่อเวลา ศูนย์สองจุดศูนย์เจ็ด น วันที่ ห้า กันยายน หกแปด ที่ผ่านมา นายทักษิณชินวัตรโพสต์ผ่าน X ระบุ วันนี้ผมตั้งใจเดินทางไปสิงคโปร์เพื่อไปตรวจสุขภาพกับหมอที่เคยดูแลระหว่างอยู่ต่างประเทศ ตม.ที่ไทยทวงเวลาผมไว้เกือบ สอง ชั่วโมง ทั้งๆที่ผมได้ชนะคดีที่ถูกห้ามออกเดินทางไปต่างประเทศมาแล้ว มีสิทธิ์เดินทางเช่นเดียวกับคนไทยทั่วไป ระหว่างเส้นทางบิน นักบินแจ้งว่า การที่โดนตม.ถ่วงเวลาผมไว้นานทำให้เครื่องจะไปลงสนามบินซิเลตตาซึ่งใช้สำหรับเครื่อง private jet ลงที่สิงคโปร์ไม่ทัน เพราะสนามบินเปิดให้บริการถึงแค่ สี่ ทุ่มเท่านั้น เวลาสิงคโปร์เร็วกว่าไทย หนึ่ง ชั่วโมง เมื่อไม่สามารถไปลงที่สิงคโปร์ได้ ผมจึงตัดสินใจให้นักบินเปลี่ยนแผนไปลงดูไบ เพราะที่ดูไบผมมีหมอกระดูกและหมอปอดที่ผมใช้ประจำมานานแล้ว ยังมีโอกาสได้เยี่ยมเพื่อนที่ดูไบ ซึ่งไม่ได้เจอกันมา สอง ปีกว่าแล้ว ระหว่างรอขออนุญาตจากสนามบินดูไบ นักบินต้องบินวนรออยู่พักใหญ่ จนกระทั่งได้รับอนุญาตจึงได้หันหัวบินไปยังดูไบ ผมตั้งใจจะกลับไปไทยไม่เกินวันที่ แปด เพื่อเดินทางไปศาลด้วยตัวเอง วันที่ เก้า กันยายนนี้ครับ ในขณะเดียวกันคุณไทยกรพลสุวรรณโพสต์ว่า หนีเพื่อสู้ ทักษิณสั่งแกนนำเสื้อแดง และแกนนำสสบินตามไปสมทบที่ดูไบ หลังการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่จบลง คาดเริ่มออกเดิน หก กันยายน หกแปด